สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงงานของ Great Wall Motor ที่จังหวัดระยองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันมีอีเวนต์พิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ของ ORA Good Cat ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยครับจริงๆแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของฟังก์ชันบางอย่างนะครับและที่สำคัญคือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็นการนำเข้ามานะครับวันนี้เป็นการเปิดตัวเปิดราคา ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศนะครับมาดูกันว่าสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปของ ORA Good Cat นั้นมีอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านั้นนะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันก่อนหลายคนสนใจเรื่องราคากันมากเลยเพราะว่า แต่เดิมเนี่ยราคาก็ถือว่าน่าสนใจแล้วขายดีอยู่แล้วนะแต่สำหรับพอเป็นรุ่นประกอบในประเทศปุ๊บรุ่น Pro ก็จะอยู่ที่ 799,000 บาทรุ่น Ultra 899,000 บาทและตัวรุ่นที่เป็น GT ตัวนี้น่าสนใจอยู่ที่ 1,099,000 บาทเท่านั้นเองถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับมาดูในส่วนของรูปโฉมภายนอกกันเข้าก่อนจริงๆแล้วถ้ามองในภาพรวมเนี่ยถือว่าเรื่องการออกแบบภายนอกเนี่ยแทบไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับจากตัวเดิมกับตัวนี้เนี่ยเหมือนกันหมดสิ่งที่เปลี่ยน เป็นเรื่องของไส้ในนะฮะเดี๋ยวมาดูตามมาดูกันข้างในดีกว่าว่าไส้ในที่บอกว่าเปลี่ยนไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับมาแน่นอนภายในก็จะมีการตกแต่งในสไตล์ของ two-tone นะครับมีเป็นตัวเลือกสีของหลังคานะฮะตัวถังก็เป็น two-tone ได้แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างแรกเลยก็คือเกียร์ครับ เกียร์จากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่คอนโซลตัวนี้ เป็นเกียร์แบบหมุนนะครับแล้วก็จะมีเป็น เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เปลี่ยนคันเกียร์มาไว้ที่ตรงคอพวงมาลัยแทนนะครับตรงนี้ก็วางเป็นจุดชาร์จเป็น wireless charge แทนเบรกมือไฟฟ้าอยู่ที่ไหนทุกอย่างจะเข้ามาอยู่ในตรงนี้หมดเลยนะฮะจะเป็นอยู่ในหน้าจอตรงนี้หมดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นหน้าจอเดิมนะฮะ 17.25 นิ้วซึ่งก็จะแบ่งเป็น ฝั่งนี้7นิ้วนะฮะสำหรับดูในเรื่องของมาตรวัดความเร็วอะไรต่างๆส่วนในเมนูต่างๆก็อยู่ตรงนี้อีก10นิ้วนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็ยังมีเป็นUSB Type A แล้วก็ Type C นะครับ ก็ถือว่ามี ในการเปลี่ยนแปลงอยู่เท่านี้จริงๆนะฮะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือเรื่องของคันเกียร์ที่เปลี่ยนมาอย่างนี้ถือว่ามันก็ใช้ได้สะดวกมากขึ้นนะครับในภาพรวมตรงนี้เนี่ยพอมองในเรื่องของราคาปุ๊บก็ทำให้รู้สึกว่าตัวนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะเพราะว่าเป็นรุ่นตัวประกอบในประเทศนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่มีความเปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้ 57.7 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งระยะการขับของ Ora Good Cat ใหม่เนี่ย ของเดิมเนี่ยจะมีถ้าจำกันได้นะจะมีเป็นรุ่น 400 นะฮะรุ่น 500 แล้วก็เป็นรุ่น GT นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นPro แล้วก็ Ultra นะครับซึ่ง Pro กับ Ultra เนี่ยระยะทางจะได้เท่ากันนั่นก็คือเป็น 480 กิโลเมตรส่วนรุ่น GT จะได้อยู่ที่ 460 กิโลเมตรนะฮะต่างกันอยู่ 20 กิโลเมตรซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างอยู่ก็คือว่าในส่วนของตัว Pro และ Ultra เนี่ยแรงม้าเขาอยู่ที่ 143 แรงม้านะครับแรงบิด 210 นิวตันเมตรส่วน GT เนี่ย 171 แรงม้าส่วนแรงบิดก็อยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่จะเป็นไซส์เดียวกันแต่ตัว GT เนี่ยด้วยความที่แรงกว่าก็จะใช้แบตเตอรี่มากกว่าเพราะนั้นระยะทางก็เลยจะสั้นกว่าแค่นั้นเองนะครับซึ่งในภาพรวมก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงภายนอกเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากจะอยู่กันในส่วนของภายในแค่นั้นเองนะครับซึ่งในส่วนของเบาะอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่มีความน่าสนใจนะครับรุ่น GT อันนี้น่าสนใจมากในตอนเปิดราคากันตัว GT ตัวนี้เขามีการเปลี่ยนไปนะของเดิมมันจะเป็นออกสีเป็นโทนสีเทาๆนะฮะแล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีแดงเบาะแดงแต่ตัว GT ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนไปครับเป็นธีมสีเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองภายในเนี่ยเป็นเบาะที่เป็นแบบ bucket seat แบบสวยมากเลยแล้วก็ภายในก็จะเป็นเน้นสีดำตัดด้วยสีเหลืองซึ่งก็ดูเป็นโทนสีที่เข้ากันดีมากๆเลยแล้วก็ให้อารมณ์ของความเป็น GT มากๆนะฮะก็ถือว่าสวยมากซึ่งจริงแล้วเนี่ยในรุ่นอื่นๆเนี่ยในส่วนของการตกแต่งภายในก็จะมีโทนสีภายในให้เลือกอีกถึง5โทนสีด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าแล้วแต่ใครที่ชอบแบบสไตล์ไหนนะครับแต่ว่า อีกหนึ่งเรื่องที่ แหมไหนๆเขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องยากอย่างหนึ่งนะเพราะว่าที่กระจกหลังยังคงไม่มีใบที่ปัดน้ำฝนเท่านั้นเองก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับแต่ว่าในภาพรวมทุกสิ่งทุกอย่างตัวนี้ก็ถือว่าในเมื่อมาเป็นรถที่ประกอบในไทยปุ๊บมีราคา ในระดับเริ่มต้นที่ 799,000 บาทนะครับไปจนถึงตัวท็อป 1,099,000 บาทเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นตอนนี้ไม่ต้องเลือกแล้วนะครับว่าเฮ้ยจะเป็นแบบเอาระยะขับ 400 หรือ 500 โล ตอนนี้เท่ากันหมดนะครับสำหรับ Pro แล้วก็ Ultra อยู่ที่ 480 กิโลเมตรนะครับได้เท่ากันหมดเพียงแค่ว่าถ้าใครซื้อตัว 500 ไปคราวที่แล้วก็ ดีหน่อยได้ไกลหน่อยนะฮะแต่ว่าในภาพรวมทุกอย่างก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของฟังก์ชันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับถือว่าเป็นการปรับสำหรับ การมาเป็นรถที่ประกอบในบ้านเราเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นปกตินะครับจากของเดิมเนี่ยเขาไม่ได้มี V2L แต่รุ่นนี้เขามี V2L แล้วด้วยนะครับซึ่งเสียบเข้ากับช่องตัวนี้เลย มันทำให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร V2L เนี่ยมันช่วยให้เราสามารถที่จะใช้พลังงานแบตเตอรี่จากในตัวรถเนี่ยมาใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ ซึ่งของเดิมไม่มีนะครับ แต่สำหรับตัว V2L เนี่ยนะครับที่จะเสียบเข้าตรงนี้เนี่ยจะมีในรุ่น Ultra กับรุ่น GT เท่านั้นนะครับ รุ่น Pro ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบเดินทางไปท่องเที่ยวไปแคมปิ้งอะไรต่างๆ เรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็จะต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในการ เสริมในเรื่องของการใช้งานก็ต้องเป็นรุ่น Pro ไม่ก็รุ่น GT ไปนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าในการใช้งานจริงๆสมมุติว่าหลายคนที่แบบชอบเดินทางไปแบบไปแคมปิ้งไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี้ย จริงๆ นอนในรถก็ได้เพราะว่ามันไม่มีมลพิษเราเปิดแอร์นอนในรถก็ได้ตอนหนึ่งคืนเนี่ยบางทีแบตเตอรี่ลงไปไม่ถึง 5%หรอก แล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม อยากจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า มีพัดลม มี เครื่องทำน้ำร้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเผื่อไปแคมปิ้งเนี่ยเราก็ใช้ V2L ตัวนี้ได้ด้วย ก็ถือว่าเสริมในเรื่องความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง เอาละครับ นี่ก็คือ Ora Good Cat ใหม่ที่เป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับ ย้ำกันอีกครั้งเขามี 3 รุ่นนั่นก็คือ Pro Ultra และรุ่น GT นะครับ โดยรุ่น Pro ก็เริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 บาท Ultra 899,000 บาท และรุ่น GT 1,099,000 บาทนะครับ ตอนนี้สามารถจองได้เลย น่าสนใจมากสำหรับ Ora Good Cat ตอนนี้ เพราะว่าสมาชิกของ Ora ตอนนี้ในประเทศไทยแล้วนะ หลักหมื่นคันแล้วนะ ถือว่าเป็นรถที่ ค่อนข้าง popular เลยอะสาวๆ น่าจะชอบ ก็ยังถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่มากนะครับ กับ Ora Good Cat โฉมใหม่ที่เป็นรุ่นประกอบในประเทศตอนนี้นะครับ เอาละครับและนี่ก็คือ Ora Good Cat โฉมใหม่ในรุ่นประกอบในประเทศนะครับ ย้ำกันอีกครั้งมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ คันเกียร์จากด้านข้างมือซ้ายเปลี่ยนไปที่คอพวงมาลัยแล้ว แล้วก็เพิ่มเป็น Wireless Charger มานะครับ ตัวเบรกมือไฟฟ้าก็ย้ายเข้าไปอยู่ในโหมดฟังก์ชันของการคำสั่งในเมนูนะครับ แล้วก็มี V2L มาให้ใช้งานด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกครับ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็ เหมือนของเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมาก ตัวถังอะไรทุกอย่างก็ไม่ได้การเปลี่ยนใหม่เป็นเรื่องของฟังก์ชันที่บอกมาแค่นั้นเองนะครับเอาละครับก่อนจะจากกันไปนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันให้ด้วยกับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับอย่าลืมนะครับในส่วนของ detail รายละเอียดในเชิงลึกเนี่ยฝากคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Grand Prix Online กันด้วยนะครับเราทำรายละเอียดเอาไว้ในนั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะต่อไปกับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับลาไปกับ Ora Good Cat คันนี้รุ่นประกอบในประเทศสวัสดีครับ